สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปิงและยีนออโต้คาร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็นเช้าสดใสเนาะเป็นการส่งมอบรถนะคะ Honda นะคะ City 1.0 นะคะพันเทอร์โบเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้แก่พี่อมรรัตน์แล้วก็สามีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่รู้จักเต็นท์นี้ได้ยังไงคะ
แฟนขับรถผ่านมาเขาก็เลยสะดุดเขาก็เลยเห็นเขาก็เลยแวะเข้ามา
ค่ะแล้วก็ถูกใจคันนี้เลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะถูกใจคันนี้
ถูกใจคันนี้เลยนะคะ แล้วก็การบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็โอเคน่ารักเจ้าของเต็นท์น่ารักคุณเจอก็น่ารัก
ขอบคุณมากๆนะคะ พี่มอลาซื้อสดเลยนะคะ วันนี้อยู่แถวท่าไม้เนาะก็ยังไงก็ใครนะคะที่สนใจรถบ้านดีๆ
ค่ะ
แบบนี้ใช้งานนะคะเรียนเชิญที่ยีนออโต้คาร์ได้เลย แล้วก็ยังไงก็ขอให้พี่อมรรัตน์แล้วก็ครอบครัวนะคะ ขับขี่คันนี้อย่างปลอดภัย ทุกเส้นทางเฮงๆรวยๆรับทรัพย์นะคะค่ะ ยังไงมาเป็นลูกค้ากันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร